กับป้าปอจ้อเรื่องชีวิตและความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็มาตอนค่ำอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของทำยังไงถึงจะสอนให้ลูกรู้จักเชื่อฟังนะคะ ทั้งจะเชื่อฟังเราแล้วก็ มีความยอมรับนับถือตัวเอง แก้ปัญหาได้ในอนาคตนะคะ ถ้าใครมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับแบบนี้หรือว่าประมาณนี้หรือว่าวิธีการสอนลูกที่ดีก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะทำยังไงที่จะสอนลูก ให้เชื่อฟังให้รู้จักที่จะดูแลตัวเอง เชื่อฟังพ่อแม่สอนอะไรเขาก็รับได้ทำแบบนี้นะคะ ทุกท่านที่มีลูกหรือว่ามีเด็กในความปกครอง ถ้าอยากจะให้เขาเชื่อเราก็ต้องมีสองข้อนี้นะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องฟังเขา ถ้าเราอยากจะให้เขาเชื่อฟังเรา เราก็ต้องฟังเขาก่อนนะคะ ฟังอะไรก็ได้ที่เขาเล่ามาฟัง ฟังอย่างตั้งใจนะคะ ไม่ใช่ฟังแบบสักแต่ว่าฟังไม่อือไม่ออไม่หันไม่ว่าอะไร แบบนี้ก็ไม่เข้าท่านะคะ เราจะต้องฟังเขาอย่างตั้งใจก็คือฟังที่เขาพูด ฟังที่เขาเล่าโดยไม่ขัดนะคะ หรือว่าอาจจะเสริมแล้วยังไงอีกลูก แล้วยังไงคะ แล้วลูกคิดยังไงคะ ก็คือเสริมให้เขาพูดต่อ ให้เขาพูดให้เขาเล่าจนพอใจนะคะ ถ้าเราฟัง จริงๆ ฟังอย่างตั้งใจ ฟังอย่างได้ยิน ลูกก็จะรู้สึกว่าเออ พ่อแม่ก็ฟังเรา เรามีเหตุผลอะไร พ่อแม่ก็ฟัง ฟังแบบไม่ขัดจังหวะ แบบไม่ใส่ความคิดเห็นของตัวเอง อ่า ไม่บอก ไม่บอกว่า เอ๊ะ ทำไมทำอย่างนั้น ทำไมทำอย่างนี้ อันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ดี ไม่ต้องไปสอนนะคะ ฟังอย่างเดียว ฟังทุกอย่างที่เขาเล่า ฟังอย่างได้ยินด้วยนะคะ หมายถึงว่าฟังแล้วก็จับใจความไป แล้วก็เชื่อตามที่เขาพูด แล้วพอเรามีประเด็นอะไรในใจที่เราอยากจะเล่า แล้วเราค่อยบอกเขาอย่างที่เขาเล่าจบ เราก็จะนึกถึงช็อตที่เราเก็บประเด็นไว้นะคะ ว่า เอ๊ะ แล้วลูกรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ แล้วลูกทำยังไง แล้วเพื่อนลูกทำยังไง แล้วคนที่ฟังอยู่รู้สึกยังไง หรือว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไง สุดท้ายลูกคิดว่ายังไง ประมาณนี้นะคะ เราฟังเขาแล้วก็ตามความรู้สึกเขาแล้วก็มาสะท้อนอีกภายหลังนะคะ เราต้องอดทนฟังให้ได้นะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ ต้องสอนเขาทุกเรื่อง อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เด็กๆเขาก็มีความคิดของเขา ฟังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ หัดฟังเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่ลูกรู้จักพูดนะคะ ยิ่งเป็นวัยรุ่นยิ่งต้องฟังเขาเยอะๆนะคะ เพราะว่า น้อยมากที่ลูกวัยรุ่นจะมาพูดคุยกับเรา ถ้าเราไม่ฟังเขา เขายิ่งไม่มาใกล้เราเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือฟังเขานะคะ ฟังอย่างตั้งใจ ข้อที่สองก็คือพ่อแม่จะต้องช่วยได้นะคะ ช่วยได้ ช่วยได้ยังไงก็คือ ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือ หรือว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ พ่อแม่ก็ต้องช่วยได้ แต่ไม่ใช่ทำแทน ไม่ใช่ช่วยเข้าข้างแบบผิดๆนะคะ ช่วยได้ อย่างเช่นเขามาเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง พ่อแม่ก็ชวนคิดนะคะว่า อันนี้ควรจะแก้ปัญหายังไงนะ ที่เคยเห็นเขาก็ทำแบบนี้นะหรือว่าเขามีปัญหากับเพื่อนเขาแก้ปัญหากันยังไงลูกอาจจะมีปัญหาว่าเอ๊ะกลัวเพื่อนโกรธจังเลยเราก็ค่อยๆฟังเรื่องของเขาซึ่งเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็คงจะพอรู้เรื่องกว่านะคะ ช่วยได้ให้รีบช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ถ้าช่วยไม่ได้จะทำยังไงดีล่ะเราก็ช่วยไม่ได้หรอกอย่างเช่นลูกอยากจะว่ายน้ำเราเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นเราควรจะช่วยยังไงวิธีช่วยนะคะก็คือถ้าเราช่วยไม่ได้ก็ให้หาคนช่วยนะคะอย่าบอกว่าแม่ทำไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงไปหาคนอื่นเถอะอย่างนี้ไม่ได้นะคะลูกก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังเราแต่ขอให้เรา ช่วยหาทางแก้ปัญหานะคะอย่างเช่นว่ายน้ำเราทำไม่เป็นเราก็ไปหาคนช่วยอ๋อเดี๋ยววันหลังแม่จะพาไปหาโค้ชแม่จะพาไปหาครูแม่จะพาไปหาเพื่อนหรือว่าแม่จะพาไปเรียนว่ายน้ำแบบนี้ได้นะคะแบบนี้ถือว่าช่วยนะคะอย่างป้าปอเองก็ ช่วยได้อย่างเช่นขับมอเตอร์ไซค์ป้าปอไม่กล้าสอนให้ลูกขับมอเตอร์ไซค์นะคะเพราะว่าป้าปอมีประสบการณ์ตอนที่ตัวเองยังเด็กหัดขับจักรยานนะคะหัดปั่นจักรยานแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าเพราะว่าถ้าใส่รองเท้ามันจะรู้สึกไม่ถนัดรองเท้าจะหลุดรองเท้าจะไปงัดกับซี่จักรยานเลยนี่ค่ะป้าปอก็เลยไม่ใส่รองเท้าพอไม่ใส่รองเท้าก็เหยียบตะปูมิดเลยนะคะเจ็บมากแล้วพี่ชายก็บ่น แล้วก็ได้ไปหาหมอได้ไปฉีดยาได้ไป แหวกแผลให้กว้างขึ้นแบบนี้นะคะมันก็เจ็บมากเลยในคราวนั้นแล้วก็ขาดความมั่นใจนะคะอย่างเช่นจะสอนให้ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่กล้านะคะเพราะว่าตัวเองก็มีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับขับมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นอยู่กับพี่ผู้ชายนะคะพี่พี่ชายก็บอกว่าขับไปเลยพอเราขับเราก็ไม่รู้ผ่อนไม่รู้อ่าทำยังไงมันที่จะลดลงนะคะป้าปอก็เบิ้ลทีเดียวมันก็กระโดดไปเลยนะคะแล้วก็ชนแป๊บน้ำแตกน้ำพุ่งออกมานะคะพี่ก็บนบนบนซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าผิดหรือถูกแต่เราเนี่ยรู้สึกตกใจมากทำไมพี่ไม่มาปลอบใจเราหรือว่าช่วยเราหน่อยเพราะเราก็ตกใจมากอยู่นะแล้วทำแป๊บน้ำของหลวงแตกด้วย <laughs> ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยก็เลยเป็นอะไรที่กลัวนะคะไม่กล้าสอนลูกพอลูกโตขึ้นก็บอกว่าอ่าไปแม่ช่วยแม่ช่วยได้เดี๋ยวแม่จะพาไปหาลุงให้ลุงช่วยสอนนะคะเอ่อแล้วก็ให้พี่คนนี้ช่วยสอนอ่าลูกป้าปอก็ ขับมอเตอร์ไซค์ได้เพราะว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเพราะว่าลุงเพราะว่าป้าปอไม่กล้านั่งด้วยกลัวไม่กล้าให้ความมั่นใจนะคะแต่พี่สาวป้าปอน่ะเก่งมากเลยนะคะพอป้าปอหัดขับรถยนต์พี่สาวก็นั่งเป็นเพื่อนพี่สาวบอกว่าไม่ปล่อยให้แกไปคนเดียวเดี๋ยวเกิดอะไรมาใครจะช่วยพี่สาวขับรถยนต์ไม่เป็นนะคะแต่ป้าปอขับเป็นพอมันค่ำเราก็เปิดไฟไม่เป็นพอ พี่สาวก็บอกว่าเออไม่เป็นไรก็ไปทั้งมืดๆอย่างนี้แหละเรารีบกลับบ้านก็แล้วกันนี่สร้างความมั่นใจให้เลยนะคะพี่สาวของป้าปอไม่ได้เรียนจบสูงนะคะแต่ว่า เป็นเพื่อนที่ดีนะคะฟังป้าปอแล้วก็ยังช่วยได้นะคะช่วยช่วยนั่งเป็นเพื่อนนะคะทั้งที่ขับรถยนต์ไม่เป็นแต่ว่ามั่นใจว่ายังไงมันก็ไม่ล้มพี่สาวก็เลยนั่งมาด้วย จนเดี๋ยวนี้พี่สาวก็ยังกล้านั่งกับหลานที่หัดขับนะคะ ป้าปอจะไม่อดทนพอที่จะสอนให้ลูกขับรถยนต์นะคะแต่ก็หลังจากที่เขาเป็นแล้วสักหน่อยหนึ่งนี้ได้นะคะเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าเขาจะไปยังไงแล้วมันไม่อยู่ในที่ที่เรา control ได้แบบนี้นะคะ แต่ว่ารถยนต์นี่พอจะกล้าสอนนิดนึงแต่มอเตอร์ไซค์นี่ไปหาคนอื่นช่วยนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะถ้าอยากให้ลูกเป็นคนดีแล้วก็เชื่อฟังเราก็ต้องฟังเขาก่อนนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือพ่อแม่จะต้องช่วยได้นะคะ ช่วยได้ยังไงก็คือทุกอย่างที่เราช่วยได้ให้ช่วยนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่จะต้องชี้แจงเหตุผลก็ต้องบอกเหตุผลเขาด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ก็ยังช่วยได้อยู่ดีก็คือพาไปให้คนอื่นช่วยนะคะถ้ายังไงก็ลองทำดูนะคะป้าปอทำแล้วก็ได้ผลอยู่นะคะแล้วก็เห็นหลายๆคนก็ทำแบบนี้อยู่พอเรามานึกย้อนดูว่าเออมันก็เข้ากับตำราเหมือนกันนะค่ะถ้ายังไงก็มีอะไรแลกเปลี่ยนก็เขียนมานะคะใต้เพจป้าปอจ้อเรื่องชีวิตและความสัมพันธ์นะคะแต่ถ้าเป็น YouTube ก็เป็นป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ